มาตอนเช้าๆก็จะสวย น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ปูก็มีนะคะ ผีเสื้อก็มาหลายตัวด้วย ก็ดูลูกเล่นน้ำชิวๆไปค่ะ นางก็จะเกาะห่วงยางแล้วก็ลอยตามน้ำไป พอสักพักหนึ่งนางก็จะขึ้นมาแล้วก็สาดน้ำเล่น สาดน้ำเล่นกันเสร็จแล้วนางก็จะหิ้วห่วงยางขึ้นไปข้างบนต้นน้ำแล้วก็ลอยลงมาอีก ก็วนๆไปก็เหมือนเดจาวู ดูวนไปค่ะ ของลงของเล่นไม่ได้หยิบติดมือมาก็เนี่ยแหละค่ะ แก้วน้ำพลาสติกเนี่ยใบหนึ่งเอาอยู่ เบื่อๆก็เดินไปแกล้งแมว แก้วสารพัดประโยชน์ ขณะที่กำลังชิลๆอยู่นั้น
カラフルなカバンに興味が。
เริ่มสายไงวัยรุ่นก็มาเว้ย หลังจากนั้นลูกฉันก็เริ่มดีดขึ้นมาทันทีค่ะ
パパがすごいパワーがあるみたい。
素敵のハート。
本当だ。
裏側にしてもハート。
本当だ。
すげえ。すげえ。